สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 ตุลา52 นะครับ โจทย์กำหนดให้ความสูงของคนกลุ่มหนึ่งมีการแจกแจงแบบปกติ ถ้ามีคนสูงกว่า 145 เซนและ 165 เซน อยู่ที่ 84.13 และ 15.87 ตามลำดับ แล้วสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของความสูงของคนกลุ่มนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เพียงบอกว่าโจทย์ถามหาสัมประสิทธิ์การแปรผัน ตัวย่อคือ CV มีค่าเท่ากับ SD ส่วน x bar นี่คือ target ที่โจทย์อยากได้ โจทย์กำหนดว่ามันเป็นการแจกแจงแบบปกติ แล้วก็ให้ตารางมา แปลว่าพี่แบงค์จะต้องนึกถึงพื้นที่ใต้โค้ง ยังจำเรื่องพื้นที่ใต้โค้งนะ พี่แบงค์ทบทวนสูตรให้นิดนึง ก็คือ xi สามารถแปลงเป็น z โดยใช้สูตร z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd z สามารถแปลงเป็นพื้นที่ได้โดยการเปิดตาราง A ทำให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์โดยการคูณ100เปอร์เซ็นต์สามารถทำให้เป็นจำนวนคนหรือทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ไทก็ได้ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ต่อเนื่องกันมา ถ้าวาดพื้นที่ใต้โค้งเสร็จปั๊บ เรากลับมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางคือ x bar แบ่งออกมาเป็น2ฝั่งฝั่งละ 50% แต่ถ้าอ่านตามตรงนี้เขาบอกว่ามีคนสูงกว่า 145 ถ้าอ่านคำว่าตามลำดับก็คือ 145 มีอยู่ 84.13 แปลว่า 145 ต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ มันคือ 84.13% โอเคไหมครับ ทีนี้อ่านถัดมาเขาบอกว่าตรง 165 มีคนสูงอยู่ มีคนสูงกว่า 15.87% แปลว่า 165 เนี่ย มีคนสูงอยู่มากกว่ามันอยู่แค่ 15.87% เท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ยพี่แบงค์เปลี่ยนตัวพวกนี้ให้มันเป็น area ก็คือให้มันเป็นพื้นที่โดยการหาร100ออกไป ก็เลยกลายเป็น 0.8413 ส่วนตัวพื้นที่ 15.87 เปลี่ยนเป็นพื้นที่ก็คือ 0.1587 โดยปกติเวลาเราวัดพื้นที่ถ้าอยากจะไปเปิดตาราง เราต้องวัดจากพื้นที่ตรงกลางตรงนี้ถูกไหมครับ ถูกไหม ต้องวัดจาก0ไป2ข้าง ทีนี้ ในสีชมพูเนี่ยเราบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือ 0.8413 แต่ถ้าครึ่งเดียวเนี่ยมันคือ 0.5 แปลว่าพื้นที่ของฝั่งสีฟ้าตัวนี้คือ 0.8413 ลบกับ 0.5 ซึ่งก็คือ 0.3413 พื้นที่ตรงนี้คือ 0.3413 เมื่อมาเปิดตารางดู 0.3413 มีค่า z เป็น 1 แต่อย่าลืมนะครับ บรรทัดแรกคือ x บรรทัดที่ 2 คือ z z ตรงกลางคือ 0 ฝั่งซ้ายมือต้องมีค่าเป็นติดลบ ดังนั้นเมื่อกี้เราเปิดมาว่า z คือ 1 แต่ในความเป็นจริงถ้าอยู่ฝั่งซ้ายมือต้องเป็นติดลบ 1 นะครับ โอเค ทีนี้ในพื้นที่สีเหลือง ในไฮไลท์สีเหลือง ถ้าพี่แบงค์อยากจะหาค่า มันจะหายังไง เราบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเรารู้ว่าฝั่งนี้ทั้งฝั่งเนี่ยคือ 0.5 แต่เฉพาะตรงสีตัวนี้ไปแล้วเนี่ยคือ 1587 งั้นพื้นที่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยก็คือ 0.5 ลบออกด้วย 0.1587 ป่ะครับ ซึ่งก็คือ 0.3413 อ้าว งั้นพื้นที่สองข้างนี้มันเท่ากันเลยสิ ค่า z ก็คือ 1 เหมือนกัน เราบอกว่าถ้าค่า z เป็น 1 แปลว่าตรงกลางอะครับ ปกติกราฟมันเป็นกราฟ balance ก็คือสองข้างมันเท่ากัน นั่นหมายความว่า x bar คือจุดกึ่งกลางระหว่าง 145 กับ 165 ทันทีเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่า x bar มีค่าเท่ากับ 145 บวก 165 หาร 2 ซึ่ง 145 บวก 165 หาร 2 ก็คือ 310 หาร 2 หรือก็คือ 155 นั่นเอง ประเด็นถัดมาตอนนี้ก็คือเรายังไม่รู้ SD แต่เรารู้คู่คู่หนึ่งละ เรารู้ว่าถ้า 165 ค่า z มันเป็น 1 เรามาใช้สูตร z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd ตัวนี้ได้ไหมครับ โอเค พี่แบงค์มาใช้ z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd เรารู้ว่าค่า z คือ 1 แล้ว x จะเป็น 165 x bar เมื่อกี้หามาแล้วนี่ว่าคือ 155 sd ก็ติดไว้ งั้นแก้สมการมา ย้าย sd คูณไขว้ขึ้นไป 165 ลบ 155 ก็คือ 10 ชัดเจนไหมครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้โจทย์ถามหา CV CV มีค่าเท่ากับ SD O CV ไม่ใช่ VC CV มีค่าเท่ากับ SD ส่วน x bar SD คือ 10 x bar คือ 155 มันจะอยู่ช้อยไหนอะ10 ส่วน 155 เราตัดเลขเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนได้ไหม เอาแม่ 5 ตัด เอาแม่ 5 ตัด ก็เลยกลายเป็นเหลือ 2 ส่วนด้วย 31 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 2 ส่วน 31 อยู่ในช้อย 2 ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสองข้างมันมีค่า z เท่ากัน มันมีทริคง่ายๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือ จุดกึ่งกลางของมันเนี่ย จุดกึ่งกลางระหว่าง x 2 ตัว จะเป็น x bar เลยเสมอ โอเคนะครับ